เสริมแนวรุก Liverpool เล็งจะคว้าตัววัตกินหอกวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ จุดยืนชัดเจนมิลเนอร์ลั่นไม่เอาซุปเปอร์ลีกนะจ๊ะ Liverpool แต้มหล่นอีกแล้วเลดไล่เจ้าท้ายเกมชวดแซงเวสต์แฮมขึ้นท็อปโฟร์แบบน่าเสียดาย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานที่สื่อตีข่าวบอกว่า Liverpool ต้องการจะคว้าตัวโอลี่วัตกินกองหน้าของทางแอสตันวิลล่ามาเป็นตัวเลือกแนวรุกสำหรับทางสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเสริมเพิ่มเติม โดยทางฟุตบอลอินไซเดอร์ได้รายงานมาว่าหงส์แดง Liverpool สโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการที่จะคว้าตัวโอลี่วัตกินกองหน้าของทางแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมลีกมาเสริมทัพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในแนวรุกให้กับทีม โดยวัตกินวัย 25 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทางวิลล่าในฤดูกาลนี้ซึ่งจากผลงานอันร้อนแรงนี้เองนะฮะทำให้ล่าสุดนั้นเขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับทางวัตกินนี้ย้ายจากทางเบรนท์ฟอร์ดมาค้าแข้งในกับวิลล่าเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2020 ก่อนจะระเบิดฟอร์มสุดเฉียบคมโดยฤดูกาลนี้เขายิงประตูในภารกิจไปแล้วถึง 12 ลูกจากโอกาสในการลงสนาม 30 นัดซึ่งจากฟอร์มดังกล่าวนั้นทำให้เขาคนนี้ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทาง Liverpool นั่นเองครับ เจมส์ มิลเนอร์มิดฟิลด์ตัวเก๋า Liverpool ลั่นไม่เอาด้วยแผนที่จะจัดตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกพร้อมย้ำขอให้มันไม่เกิดขึ้นจริง โดยเจมส์ มิลเนอร์กองกลางประสบการณ์สูงของทาง Liverpool กล่าวยืนยันชัดเจนว่าตนนั้นไม่เห็นด้วยกับความคิดที่จะก่อตั้งศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกหลังจากที่ลงสนามช่วยต้นสังกัดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ทางหงส์แดง Liverpool บุกไปเสมอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดไป 1-1 ที่สนามเอลแลนด์โรดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดย Liverpool คือหนึ่งใน 12 สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะฮะที่ตกลงร่วมก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกทว่าแผนการดังกล่าวนั้นกลับถูกหลายฝ่ายต่อต้านซะอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่ารวมถึงแฟนบอลส่วนใหญ่และล่าสุดมิลเนอร์ก็ได้ประกาศจุดยืนของตนเองเช่นเดียวกัน ผมคงจะทำได้แค่พูดว่ามุมมองส่วนตัวนะคือผมไม่ชอบมันเลยและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งมาว่า มันจะคงไม่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนดาวเตะชาวอังกฤษวัย15 ปีรายนี้ได้กล่าวหลังจบเกม หงส์แดงแม้จะได้ซาดิโอมาเน่ซัดขึ้นนำทว่าในช่วงท้ายเกมครึ่งหลังโดนทางลีดไล่ตามตีเสมอไป 1-1 ทำให้แบ่งแต้มกันไปส่งผลให้ทาง Liverpool มีเพิ่มไปทั้งหมดให้3แต้มรั้งอันดับที่ 6 เหมือนเดิมโดยตามอันดับที่ 4 อย่างเวสต์แฮมถึง 2 คะแนนส่วนลีดอยู่อันดับที่ 10มีทั้งหมด 46 คะแนนในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์เมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาระหว่างเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดอันดับที่ 10 เปิดรังรับการมาเยือนของแชมป์เก่า Liverpool ที่รั้งอันดับที่ 6 โดยเกมแรกที่แอนฟิลด์นั้นเป็นทางหงส์แดง Liverpool ที่เบียดเอาชนะยุงทองไปอย่างสนุกสุดมันไป 4-3 โดยงานนี้มาเซโร บิเอลซ่าพาลีดชนะรวดในลีกมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน ล่าสุดบุกไปเชือดจ่าฝูงแมนซิตี้ถึงถิ่นไป 2-1 ซึ่งเกมนี้ไร้ลาฟินยาแข้งตัวเก่งที่บาดเจ็บ แนวรุกก็วางแพทริกเบมฟอร์ด หน้าเป้ามีแอนเดรคอสตาและก็แจ็คแฮร์ริสันปั้นเกมริมเส้น ส่วนทางฝั่งหงส์แดงนั้นฟอร์มล่าสุดแม้เสมอกับทาง Real Madrid ในบ้าน 0-0 แต่รวม 2 นัดร่วง 8 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกส่วนผลงานในลีกล่าสุดเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-1 ซึ่งเกมนี้ทางเจเกนคอปนั้นก็ถอยฟาบินโญนะฮะลงมายืนคู่เซนเตอร์กับทางโอซานคาบัก ส่วนแดนกลางก็จะมีตีโก้ปั้นเกมร่วมกับทางเจมิเนอร์และก็จอร์จินี่ไวดุมขณะที่ 3 แนวรุกดอบ Mohamed Salah เป็นสำรองให้ดิโก้โชต้าลงล่าตาข่ายร่วมกับทางโรเบโตฟิมิโนและก็ซาดิโอมาเน่ โดยครึ่งแรกเปิดฉากมาได้ไม่ถึง 3 นาทีหงแดงได้ลุ้นก่อนเลยนะฮะหลังจากทางฟาบินโญวางบอลจากแดนหลังให้กับทางโรเบโตฟิมิโนหลุดเดี่ยวไปรับบอลก่อนจะกระดกยิงผ่านตัวเมริเย่แต่บอลไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้น จากนั้น 5 นาทีต่อมาดิโก้โชต้าไหลเข้ากลางให้กับทางเทียโก้อัลคันตาร่าโยกหลอกแนวรับของลีดก่อนจะตะบันด้วยขวานอกกรอบบอลพุ่งจะมุดใต้คานอยู่แล้วแต่ทางอิรองมอริเย่ยังปัดปลายมือออกแบบด้วยปาฏิหาริย์ 16 นาทีต่อมาเป็นโอกาสของยุงทองกันบ้างนะผมเมื่อทางคราวนี้แพทริกเบรมฟอร์ดได้ลองซัดกลางกรอบแต่บอลไปโดนจีโก้ขวางเอาไว้ อีกที่ต่อมาเทียโก้อัลคันตาร่านั้นสวนกลับเร็วจ่ายบอลยาวออกซ้ายให้กับทางฟิมิโน่ลากตัดเข้ากลางก่อนจะปั่นด้วยขวานอกกรอบทว่าบอลพุ่งไปเข้าซองของเมริเย่24 ที่ต่อมาความผิดพลาดของแนวรับหงแดงเกือบจะเสียประตูให้กับเจ้าถิ่นนะฮะเมื่อทางฟามินโญ่นั้นจ่ายเข้ากลางไม่ดีโดนคาเวิร์ตฟิลิปตัดบอลได้ก่อนจะแทงเร็วให้กับทางแบมฟอร์ดหลุดเข้าไปยิงติดอลิสันเบเกอร์ที่ออกมาขวางทางไว้บอลกระดอนมาชนเสาฟาบินโญ่บอลจะเกือบเข้าประตูตัวเองแล้วถักเสาออกไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น31ที่ต่อมาทาง Liverpool ได้ประตูขึ้นนำไป 1-0 จนได้จากจังหวะที่ทางจิโก้โชต้าเปิดบอลยาวข้ามแนวรับให้กับทางเทสเตอร์อาโนหลุดกระดักล้ำหน้าถึงบอลก่อนมาริเย่ที่ออกมาตัดบอลแต่ไม่โดนก่อนจะไหลเข้ากลางให้กับทางซาดิโอมาเน่ยิงเข้าไปง่ายๆเป็นประตูที่ 8 ของเจ้าตัวในลีกซีซั่นนี้และก็ประตูแรกนับตั้งแต่ยิงใส่สเปอร์เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา อีก3นาทีถัดมาเตียโก้ตักบอลให้กับทางเทรนหลุดเข้าไปในกรอบอีกครั้งก่อนจะไหลคืนหลังให้กับทางเจโก้โชต้าซัดเต็มแรงแต่บอลดันเหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย หลังเสียประตูนะผมยุงทองโหมบุกเข้าใส่มากยิ่งขึ้นเมื่อ 12 ที่ต่อมาได้โอกาสส่องเข้ากรอบหลังแจ็คแฮร์ริสันหักบอลมาให้กับทางไทเลอร์โรเบิร์ตวิ่งมาซัดนอกกรอบแต่บอลก็ยังไปตรงตัวอาริซงรับเข้ามือเอาไว้ได้ และก็จบครึ่งแรกลีดนั้นตามหลัง Liverpool ไป 0-1 มาบุกกันต่อในครึ่งหลังนาทีที่ 48 นั้นหงแดงเกือบจะได้ลุ้นเม็ดที่ 2 นำห่างหลังแอนดูโรเบอร์สันเปิดเตะมุมมาให้กับทางทีโก้โชต้าหนีตัวประกบเทคตัวโขกข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 59 แพทริกแบมฟอร์ดพยายามขึ้นโขกแต่ก็ไม่โดนบอลก่อนจะไปตกใส่แขนของเทรนสเตอร์อาร์โนทว่า VR นั้นดันเห็นพอดีหลังเช็คแล้วไม่จับเป็นแฮนด์บอลเฉยเลย นาทีที่ 69นะผมยุงทองกดดันใส่หงแดงอย่างหนักคราวนี้แจ็คแฮร์ริสันแหวกเข้าไปซัดเสาแรกแต่บอลยังไปติดเซฟของอลิสันเบเกอร์ช่วยทีมเยือนไม่เสียประตูอีกครั้ง 75 ที่ต่อมาเจ้าบ้านช่วยได้ประตูตามตีเสมอจนได้นะฮะหลังลุกไอริงวางยาวข้ามหัวรับทีมเยือนให้กับทางแพทริกแบมฟอร์ดเกี่ยวบอลก่อนจะดีดด้วยซ้ายข้ามตัวอลิซงไปแล้วแต่พุ่งไปชนคานอย่างน่าเสียดาย นาที 79นะผม Liverpool ตัดบอลได้โดย Mohamed Salah ที่เพิ่งลงมาได้บอลในกรอบและก็โยกหนีแนวรับยุงทองก่อนยิงหลุดเสาออกไปแบบได้เสียว กระทั่งนาที 87 นะผมความพยายามของยุงทองก็มาเป็นผลสำเร็จจนได้เมื่อทางแจ็คแฮร์ริสันเปิดเตะมุมมาเข้าหัวทีโก้ยอเรนเต้โขกบอลกดพื้นเข้าไปตรงตาข่ายให้กับทางลีดไล่ตามตีเสมอ Liverpool ไป 1-1 จบเกมทางลีดเสมอกับทาง Liverpool ไป 1-1 ทำให้ทางหงแดงทำแต้มหล่นชวดโอกาสขึ้นท็อปโฟร์หลังมีเพิ่มเป็นทั้งหมดให้3แต้มรั้งอันดับที่ 6 เหมือนเดิมโดยตามอันดับ 4 เวสต์แฮมถึง 2 คะแนนส่วนลีดอยู่อันดับที่ 10 มีทั้งหมด 46 แต้ม ส่วนรายชื่อทั้ง2ทีมที่ลงเล่นในนัดวันนี้นะฮะทางฝั่งลีดนั้นก็จะมีอิรองมาริเย่ ลุกไอลิงดิโก้ยอเรเต้ ปาสกาลสตราล แอ็กซิยานอาริสออสกี้ คาวินฟิลิป แอนเดคอสตา จดดักรัส ไทเลอร์โรเบิร์ต แจ็คแฮร์ริสันและก็แพทริกแบรมฟอร์ดนะฮะ ส่วนทางฝั่ง Liverpool นั้นก็มาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่อลิสันเบเกอร์เทรนสเตอร์อาร์โน ฟาบินโจ โอซันคาบัก แอนดูโรเบอร์สัน เชียโกอันคันตาราฟาบินโจ จินี่ไวดุม จิโกโชตา โรเบโตฟิมิโน และก็ซาดิโอมาเน่นั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ